วันนี้คุณจะมากินสาหร่ายนะผมสาหร่ายอบกรอบนะฮะฟังดูเสียงฮะโอ้โหฟังดูเสียงก็เป็นน่ากินแล้วเนาะ อันนี้รสเผ็ดครับผมฟังดู อือหือ อืม อีกหนึ่งถุงฮะรสเผ็ดเหมือนกันครับผม อืม อร่อยอ่ะ อืม มาเพื่อนมาแลกซอยครับเพื่อนกินแลกซอยกันนะเพื่อน แลกกับซอยครับผมอาหารเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้น <laughs> กล่องใหญ่นะผมกล่องใหญ่ มาเรามากินกันนะฮะ ว้าว สิ่งนี้คืออะไรผมให้ทายสิ่งนี้คืออะไร ผมให้ทาย ลูกกลมๆครับผม <laughs> อยากรู้ไหมว่าคืออะไร เยลลี่ลูกตายังไงล่ะครับ <laughs> อร่อยอ่ะ มีลูกตามา6ลูกนะผม ออกให้ได้ออกให้ได้ออกให้ได้อึ๊บ อร่อย เอา อร่อย กินให้หมดเลยดีไหมให้เหลือ3อัน อืม
เน็ตมากไป
เป็นยังไง
เราก็ยังนี่ว่าถ้าอย่างเดียว
ของหลาไม่อยู่
อ๋อเน็ตบ้าน
บ้านมาแล้ว
มาแล้ว
หืม ลูกตาอร่อยเหรอ อ่ะ ไม่เหลือแล้วกินให้หมดเลยดีกว่า
ไฟมันดับ ไฟมันดับมันเลยตัดไป ว่าหรอบอก
อืมอร่อยอ่ะ อืม
โอ้ โอ้ เฮ็ดเอาเองหมด
อืม
นี่ได้ยังกินล่ะ
อืมอร่อยอ่ะ อันที่หนึ่งแล้ว เหลืออันเดียวเอง
อืม
อืม
ว่าแม่เฮ็ดให้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวนี้แม่กลายเป็นบ่เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บเลย
เฮียงบ่แซ่บอ่ะ
เฮ็ดแต่ว่าไข่แซ่บ ถ้านั้นดอกกระเจียวไว้เลยบ้านเดี๋ยวนี้ถือว่าเราเปิดจงไปให้ก่อน ไปขายเก็บขายทุกมื้อแหม ได้มื้อละ200มื้อละ180 220
เอ้ย
แต่ว่า
<laughs> เสียงอะไรอ่ะ <laughs> <laughs> เสียงเปลือกลูกตาแตกนะผม <laughs>
โอ้เหมือนหรอ
ว่าละการเปลือกลูกตามันแตกไหม
มันแตกดังฟู่ได้ป่ะ
แมนนี่เด้เป็นลูก
ฮะ ไป อยู่นี่แล้วนั่งกินเขาอยู่ อยากไปโรงเรียนอยู่หมูก็สิไปโรงเรียนร้อย
ล่าสุดปุ่มแถบการนำทาง
มาได้กินเยลลี่ลูกตามกัน
ร้านอยากไปตัวหมูมันก็สิคิดฮอดหมูตัว
สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับคลิปหน้า พบกับน้องไท้ได้ใหม่สวัสดีครับ